ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเบสรีวิวเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็จะมารีวิวไมเคิลโอเว่นนะ ไมเคิลโอเว่นไอคอนนะฮะ และมีเพิ่งจะมาเป็นไอคอนเดียวนะในเกม PES นะ ค่าพลังนี่สูงมากนะ 99 นะฮะ ก็โอเว่นนะฮะเป็นมาในโมเดลของทีมชาติทีมลิเวอร์พูลนะสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเมื่อนานมาแล้วนะฮะอาจจะเป็นไอดอลใครหลายๆคนนะฮะ ก็ไปดูรายละเอียดนะ ส่วนสูงนะ 173 นะ สูงมากนะในตอนอายุ 21 ปีนะ แล้วก็ใช้เท้าขวานะฮะ มีเรือตันอยู่ที่ 38 นะ เมื่อมีทำเรือตันก็มี overall อยู่ที่ 97 นะ แต่ถ้าใช้โมเดลของลิเวอร์พูลนะ ก็มี overall อยู่ที่ 99 นะ ส่วนตำแหน่งที่ถนัดนะ ก็มีทั้งหน้าต่ำแล้วก็ CF นะ หรือ SS หรือ CF นะ พูดผิดพูดถูกนะสำหรับโอเว่นเนี่ย ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 9 นะ จาก 10 จากไอคอนหลายร้อยตัวนะ ในเกม PES นะ จากการจัดอันดับจากช่องบอมซักกี้โฟนะ แล้วก็เร็วนะ เร็ว ไม่รู้ว่าเพราะตัวเล็กหรือเปล่านะ ยังไง แต่สำหรับ speed 99 เนี่ย รู้สึกว่าโอเว่นน่าจะสับเร็วกว่าตัวอื่นนะสำหรับจากเลเวล 99 ดูแบบการสับขายิกยิกยิกเลยทีเดียวนะ ก็อาจจะดูตัวเล็กและคล่องแคล่วด้วยนะ ก็การเติมเกมรุกนะ 99 นะฮะ การเลี้ยงบอล 96 นะ การครองบอลนะขออภัยนะ การครองบอล 96 การเลี้ยงบอล 95 การเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะ 90 นะ บอลสั้น 81 บอลยาว 76 นะ finishing นะ แน่นอน 99 นะฮะ ลูกโหม่ง 86 นะ ลูกโหม่งโหม่งได้นะฮะ ลูกตั้งเตะ 70 นะ ปั่นโค้ง 80 นะ speed นะ แน่นอนว่า 99 ทั้งสองนะ ความแรงนะ ความแรงในการเตะ 92 นะ กระโดด 91 นะ กระโดดการลอยตัวกลางอากาศนี่ถือว่าดีนะ ความแข็งแกร่ง 75 นะ การทรงตัว 83 แล้วก็ความอึด 91 นะ การใช้เท้าข้างไม่ถนัดแล้วก็ความชำนาญในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดก็อยู่ที่ 1 กับ 3 นะก็ส่วนของฟิตอยู่ที่ 6 นะครับ ส่วนโอเว่นนะฮะก็มีทั้งหมด 9 skill นะฮะสามารถเปิดเพิ่มได้อีก 1 skill นะฮะ ก็มี double touch นะ double touch นะ แตะหลบซ้ายขวาหรือแตะหลบ 1-2 นะซัมโบโลนะ เดอกบอลข้ามหัว long range drive นะ ยิงปั่นซ้ายจากนอกกรอบเพื่อเสียดเสาได้ดีขึ้นนะ chip shot control นะชิปบอลข้ามหัว acrobatic finishing นะ ยิงท่ายากยิงท่าแปลกนะ heel trick นะส่งและยิงด้วยการตอกส้น first time shot ยิงโดยไม่ต้องจับ outside curler ยิงซ้ายก้อยแล้วก็ penalty specialist นะยิงลูกโทษได้อย่างแม่นยำนะ ส่วน playing style นะก็เป็น goal poacher นะนักล่าตาข่ายนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับไมเคิลโอเว่นในโมเดลของทีม ลิเวอร์พูลนะ ก็เป็นตัวที่ใครหลายๆคนเลือกที่จะหยิบจับมาลง ในทีมนะ ทีมหลักนะ ก็ อยากให้มี ไอคอนของแมนยูมานะ ก็ภาวนาภายภาคหน้าในอนาคตนะ อยากให้มีไอคอนของแมนยูมาบ้างนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนแมนยูนะอยู่แมนยูนี่ก็จี๊ดไม่ธรรมดานะ ก็มีประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะ ไปดูไฮไลท์ต่อจากนี้นะ ไฮไลท์การทำประตูนะ อย่าลืมดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ